สวัสดีครับโฟกนะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ OHM Clinic วันนี้เนี่ยโฟกจะพาเพื่อนๆทุกคนครับมาเสริมสร้างความมั่นใจนะครับทำให้หน้าเด็กผิวเป๊ะหน้าปังกับโบงานผิวด้วยโบเยอรมัน บอกก่อนนะครับว่าโบตัวนี้กำลังฮิตและก็อินเทรนด์มากๆครับ
หมอขอดูหน้านิดนึงนะคะ สำหรับผิวน้องโฟกนะครับหมอแนะนำโปรแกรมX Dermatoxin นะครับซึ่งตัวเนี้ยมันจะช่วยเรื่องของการควบคุมความมัน
ครับ
แล้วก็ทำให้ผิวหน้าเราดูเรียบเนียนขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ผิวดูแข็งแรงขึ้น บางคนที่มีปัญหาหน้าแดงก็จะทำให้อาการหน้าแดงมันดูดีขึ้นด้วย
อืม
หลังทำเนี่ยเราจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงประมาณสัก 3-7 วันนะครับแล้วก็จะอยู่กับเราประมาณสัก 5-6 เดือน
เจ็บไหมครับตอนที่ฉีดครับ
ก็มันก็จะรู้สึกนิดนึงแต่ก็เป็นความเจ็บที่เราพอทนได้แต่ถ้าเทียบกับความเจ็บกับผลแล้วเนี่ย
อืม
ดีกว่ามากครับคุ้มครับใช่ครับ
คุ้ม นี่ก็ผ่านไป 7 วันแล้วนะครับรูขุมขนเนี่ยกระชับขึ้นมากๆ ผิวหน้าเรียบเนียนขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ ตอนนี้รู้สึกว่าจะไปไหนมาไหนโฟกรู้สึกมั่นใจขึ้นมากๆครับเลยอยากให้เพื่อนๆมาลองดูกันนะครับกับโบเจนใหม่โบงานผิวด้วยโบเยอรมันครับ